คลิปนี้มาแนะนำวิชาปรัชญาทั่วไปกันต่อนะครับ วิชาปรัชญาทั่วไปเนี่ยผมนำแนวทางที่ท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิทย์วิสัทเวชท่านท่านเขียนไว้เป็นตำราวิชาปรัชญาทั่วไปเนี่ยนะครับ เอ่อก่อนอื่นเลยนะฮะทบทวนนิดถึงว่า ในการศึกษาวิชาปรัชญาเนี่ย จำเป็นจะต้อง กำหนด เนื้อหาของวิชานี้ โดยเนื้อหาของวิชานี้เนี่ยแบ่งออกเป็นสาขาหลักๆอยู่สาม สาขานะครับสาขาแรกก็คืออภิปรัชญา อภิปรัชญาเนี่ย เป็นเรื่องที่ว่าด้วยเรื่องของความจริงครับ ความจริง ของอะไรบ้างล่ะครับ ก็คือความจริงของโลก แล้วก็ความจริงที่เกี่ยวกับมนุษย์ ความจริงที่เกี่ยวกับโลกความจริงที่เกี่ยวกับมนุษย์เนี่ย มีนักคิดนักปรัชญาพูดถึงความจริงในส่วนนี้ ในส่วนสาขานี้ไว้อย่างไร กำหนดให้ดีๆนะฮะ ถ้าบอกว่าเป็นจิตนิยม พูดว่ายังไง สสารนิยมพูดยังไงธรรมชาตินิยมพูดยังไงอย่างเงี้ยถ้ากำหนด ว่า นักคิดแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มที่มีการจัดกลุ่มเอาไว้แล้วเนี่ย เขาคิดยังไงเนี่ย เราก็จะ ได้คำตอบว่าแนวความคิดของ แต่ละทัศนะเนี่ยนะครับ เขาพูดถึงเรื่องของโลกพูดถึงเรื่องของมนุษย์ไว้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้กำหนดอย่างนี้นะครับ สาขาที่สองที่เราจะต้องศึกษากันก็คือ ทฤษฎีความรู้หรือญาณวิทยา ทฤษฎีความรู้เนี่ย ท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิทย์วิสัทเวชเนี่ยท่านวางเอาไว้ คือถ้าพูดถึงเรื่องของอภิปรัชญาเราศึกษาเรื่องมนุษย์เรื่องของโลก ในทฤษฎีความรู้เนี่ยท่านบอกอย่างนี้ครับหัวข้อที่วางเลยมนุษย์กับโลก มนุษย์กับโลกเนี่ย นั่นหมายถึงว่ามนุษย์เราเนี่ยมีความสัมพันธ์กับโลกอย่างไร นั่นหมายถึงมนุษย์รู้จักโลกอย่างไร การรู้จักของมนุษย์ ที่เกี่ยวกับโลกก็คือสิ่งที่มนุษย์อยู่ในโลกสิ่งที่เรา จะต้องเกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆในโลกเนี่ย หรือรวมถึงจักรวาลพูด คลุมให้ถึงจักรวาลเลยเนี่ยอย่างเงี้ย มนุษย์ใช้วิธีการอะไรในการ ในการเรียนรู้ ในการรู้จัก ทัศนะแรกนะฮะมีสามทัศนะด้วยกัน ทัศนะแรกหรือกลุ่มแรกเนี่ย พูดถึงบอกว่า มนุษย์เนี่ย ใช้สติปัญญา นั่นก็คือใช้ความคิดเนื่องจากมนุษย์เราเนี่ยมี สติปัญญาที่แตกต่างกว่าบรรดาสัตว์ต่างๆแต่การที่จะเข้าถึงความรู้ความจริงเนี่ย ต้องใช้ความคิดในการเข้าถึง การใช้ความรู้ความคิดในการเข้าถึงเนี่ย ทัศนะอย่างเงี้ยกลุ่มนี้เนี่ย เราจะเรียกว่าเหตุผลนิยม กลุ่มเหตุผลนิยมเนี่ย เป็นเรื่องของการใช้ความคิดในการเข้าถึงความจริง ทัศนะนี้จะต่างกับอีกสองทัศนะอย่างไร ก็คือทัศนะที่สอง ทัศนะที่สองเนี่ย พูดถึงการ การรู้จักความจริงเนี่ย ทัศนะนี้นะ นะใช้บอกว่า อะไรที่จะให้ความจริง ที่มนุษย์เราเนี่ยจะรู้กับโลกเนี่ยรู้จักโลกเนี่ยรู้จักจักรวาลเนี่ย มนุษย์เราเนี่ย ใช้ประสาทสัมผัสครับ ประสาทสัมผัสเนี่ยก็คือตาหูจมูกลิ้นกายของเราเนี่ย เป็นตัวที่จะ บอกความจริง ให้กับเราได้ ทัศนะนี้ จะเห็นว่า ปฏิเสธ อะไรที่อยู่ พ้นจากประสาทสัมผัสก็คืออะไรที่ความรู้ที่เราได้มาโดยที่ว่าไม่ผ่านประสาทสัมผัสเนี่ย ทัศนะที่สองบอกว่า นะปฏิเสธนะนะ ซึ่งเท่ากับว่าทัศนะที่สองเนี่ยปฏิเสธทัศนะที่หนึ่ง แต่ทัศนะที่หนึ่งเนี่ย นะ ไม่ได้ปฏิเสธทัศนะที่สอง หมายความว่ายังไงครับเนี่ยที่บอกว่าไม่ปฏิเสธก็คือว่า ทัศนะที่หนึ่งเหตุผลนิยมไม่ได้ปฏิเสธว่าประสบการณ์ นะ ไม่ใช่บอกเกิดแห่งความรู้ ประสบการณ์ก็เป็นบอกเกิดแห่งความรู้แต่ มันไม่มันไม่ไม่ไม่มันยังไม่ใช่คำตอบที่ สุดท้ายอ่ะคำตอบสุดท้ายก็คือนี่เรื่องของความคิดเรื่องของเหตุผล เราใช้ความคิดเหตุผลในการเข้าถึงความรู้เข้าถึงความจริงแต่ ทัศนะของประสบการณ์นิยมบอกว่า นะฮะเราใช้เนี่ยประสบการณ์เท่านั้นแหละ อะไรที่เหนือประสบการณ์มันมันพิสูจน์ไม่ได้มันวัดไม่ได้ก็ปฏิเสธ นี่เป็นสองทัศนะใหญ่ๆเลยนะ ส่วนทัศนะที่สามเนี่ยผมเห็นว่าทัศนะนี้เนี่ยก็มีความสำคัญในปัจจุบันนะนะเนื่องจากว่า สองทัศนะแรกเนี่ยขับเคี่ยวกันมานะ ในเรื่องของการ ตอบคำถามเนี่ยนะว่าอะไรคือความรู้อะไรคือความจริงอะไรคือช่องทางที่ทำให้มนุษย์เราเนี่ยรู้ความจริงได้ ทัศนะที่สามบอกว่า ความรู้สึกครับ ความรู้สึกเนี่ยแหละนะคือถ้าไปเอา เอาเหตุผลมาจับ นะเอาประสบการณ์มาจับเนี่ยมันไม่ใช่อ่ะทัศนะนี้บอกว่าไม่ใช่อ่ะ ทัศนะนี้บอกว่าการจะเข้าถึงความจริงเนี่ยนะ เนี่ยฮะความรู้สึก และก็พูดถึงประเด็นที่เรียกว่าความรู้สึกนี้เนี่ยนะฮะ ถ้ามันแสดงออกมาในรูปศรัทธาที่มีต่อศาสนานะ ถ้ามันบางทีก็แสดงออกมาในรูปของความชื่นชมที่มีต่อศิลปะ ซึ่ง ทัศนะนี้เราก็จะเห็นได้จาก บรรดากลุ่มคนที่เป็นนักบุญ นักบุญนักบวชเนี่ยนะฮะ หรือบรรดาพวกศิลปินเนี่ยนะ การเข้าถึงความจริงการเข้าถึงการที่จะ บอกว่าอะไร คือความจริงอะความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับโลก จึงมีสามทัศนะนี้เป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นทฤษฎีความรู้เนี่ยถ้าเรากำหนด แต่แรกเลยนะว่า มันมี คำตอบที่เราจะเรียนรู้กันสามทัศนะด้วยกันเนี่ยนะฮะ มันก็จะทำให้เรากำหนดได้ไงว่า นักคิดที่เป็นตัวอย่างใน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 กลุ่มแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มเนี่ยเป็นใครบ้าง ความแตกต่าง แล้วก็เหตุผลที่แต่ละทัศนะนี้ให้ไว้เนี่ยเป็นยังไง เรื่องเดียวกันนะ เรื่องเดียวกันแต่ มีเหตุผลมีวิธีการตอบอยู่ถึงสามวิธี แต่อาจจะมากกว่านี้นะ แล้วก็ในแต่ละ ทัศนะ ก็อาจจะมีข้อแตกข้อข้อแตกต่างปลีกย่อย อย่าเพิ่งไปจับตรงนั้นเอาเอาจับว่าประเด็นหลักๆก่อนว่า พอพูดถึงทัศนะแรกที่บอกว่าเหตุผลนิยมเนี่ย เหตุผลเนี่ย ก็คือเน้นถึงเรื่องความคิดใช้ความคิดเป็นตัวเป็นตัวหาความจริง นะจึงบอกว่าโลกกับความคิดมนุษย์ ทัศนะแรกที่จะพูดถึงก็คือสำนักเหตุผลนิยม rationalism เนี่ยนะ ชาวเหตุผลนิยม ที่สำคัญสำคัญในโบราณก็คือเพลโต เพลโตหรือเพลโตในสมัยโบราณอันนี้เป็นตัวอย่างที่ จะทำให้เรากำหนดว่าอ๋อความคิดของท่านเพลโตเนี่ย จัดอยู่ในเหตุผลนิยมนะ ท่านเดการ์ต เดการ์ตนี่ก็ นะฮะใกล้ๆเราแล้วนะฮะหนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นั่นหมายถึงช่วงเวลาที่ท่าน ที่ท่านมีชีวิตอยู่นะ ปัจจุบันคือ สองพันยี่สิบ นะฮะ ไม่กี่ร้อยปีมานี้นะครับ ท่านสปิโนซา แล้วก็ท่านไลฟ์นิสนะครับ อันเนี้ย จัดอยู่ใน กลุ่มของปรัชญาเหตุผลนิยมในสมัยใหม่นะ ชาวเหตุผลนิยมเหล่านี้เนี่ย ก็คือมีความคิดที่ปลีกย่อยนั้นแตกต่างกัน แต่ก็มีความคิดเห็นหลักบางอย่างร่วมกัน เราจึงจัดกลุ่มนี้อยู่ในกลุ่มเหตุผลนิยมครับ ทัศนะที่สองอันนี้ถ้าเราไปศึกษาดูนะฮะ รายละเอียดแล้วก็น่าจะ กำหนดจับประเด็นให้ได้นะ เหตุผลนิยมเนี่ย วิธีการที่เหตุผลนิยมใช้ก็คือวิธีการทางนิรนัย in deduction นะฮะ แล้วก็ ใน ในแนวความคิดของ ทัศนะที่สองก็คือประสบการณ์นิยม หัวข้อที่ท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิทย์วิสัทเวชท่านใช้ก็คือโลกกับประสาทสัมผัส คือเน้นประสาทสัมผัส ในการค้นหาความจริงในการบอกว่าอะไรจริงอะไรไม่จริง โลกกับประสาทสัมผัสประสาทสัมผัสเป็นตัวบอกนั่นหมายถึงว่า เราจะต้องมีประสบการณ์ต่อสิ่งเหล่านั้นและใช้ประสบการณ์นั้นเป็นตัว เป็นตัวค้นหาความจริงเป็นตัวบอกว่าอะไรจริงอะไรเท็จ ประสบการณ์นิยมจึงค้านกับเหตุผลนิยม ซึ่ง ก็จะมี เนื้อหาให้เราได้ศึกษานะครับในเรื่องของประสบการณ์นิยม นะ คราวนี้ประสบการณ์นิยมเนี่ยวิธีการที่จะใช้เนี่ยที่ที่ท่านใช้ก็คือ induction ครับวิธีการอุปนัยนะนิรนัย กำหนดเลยนะเหตุผลนิยมใช้ อุปนัย induction นะประสบการณ์นิยมใช้ แล้วก็ ในส่วนของ อีกทัศนะหนึ่งทัศนะที่สามที่บอกว่า ใช้ความรู้สึกเนี่ยเป็นตัวหาความจริง โลกกับความรู้สึกของมนุษย์ แล้วก็วงเล็บว่าศาสนาและศิลปะ ถ้าเราจัดกลุ่ม ในการศึกษา ทฤษฎีความรู้หรือญาณวิทยาหรือญาณปรัชญาอะไรเงี้ยนะฮะ ในสาขานี้นะฮะ กลุ่มความกลุ่มความรู้หลักๆของเรานะ กลุ่มข้อมูลหลักๆของเราเนี่ยเราแบ่งเป็นสามกลุ่มนี้ อันนี้ก็แนะนำเอาไว้นะครับในเบื้องต้นก่อนครับ